บสบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนสุหมองและสุบอนเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีหับส้มส่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยพากันปั่นมันพี่น้อง ปั่นมันรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยของปี เบิดเท่านี้แหละบาดนี้ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เรื่องมันพี่น้อง <coughs> ปีนี้สุดท้ายมื้อนี้ ปั่นเรียบร้อย เด้อพี่น้องมาปั่นมันซอยในเด้อผู้ใดว่างก็ดิ ยังบ่ได้แล้วง่ายพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้อง สิเหลือผ้าตั้งหรือสิผ้าตั้งสิเหลือหรือสิบ่พอนี่นะ รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นถ้าชมนำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคน บ่าวดอนมาซ่อยเนี่ยก็ได้ พากันลงมานอนอยู่นา สองอ้ายน้องเพิ่นน่ะ นอนนาเฝ้าไก่เฝ้าเครื่องปลูก แม่ต้าลงมาปลุกซุเพิ่นลุกปั่นมัน เพิ่นก็ไปซ่อยก่นสี่ห้ามื้อแล้วบ่าวดอนก็ได้ หาก็แล้วมื้อวานนี่ก่น มื้อนี้ปั่นแล้วเรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิหาแนวใหม่ แล้วแหละพี่น้อง ยายเฮาก็ลงมาเบิ่ง มื้อนี้รอบนี้หลายพี่น้องเอ้ย หลาย หลายกว่ารอบหน้า เพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เป็นรอบสุดท้ายแล้วบาดนี้ เบิดแล้วมันเฮานี่ เราถ่าแต่ปีหน้าพู้นแหละ โอ้ แม่น้องอรกับบ่าวดอนมาซ่อย พากันซ่อยสะอยู่ หยุ่มๆกันอยู่ สะแล้วแล้วก็เมือกินข้าวแล้วบาดนี้ รอบสุดท้ายท้ายสุดแล้ว นะ เรียบร้อย ข้าวเช้ายังทันได้กินพี่น้องเอ้ย นี่ก็เก้าโมงกว่าแล้ว ให้แล้ว แม่น้องอรสิลงเฝ้าสวนจะได้มาซ่อย ลาเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ต้า แล้วก็ช่องน้องพาโชคนำแน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ลมอีกแล้ว หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี พบพ้อกันคลิปหน้า